จริงๆผมคิดว่าข้อกังวลของผมมีหลักๆเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ข้อนะครับซึ่งก็เป็นการบ้าน 3 ข้อที่ผมฝากทางรัฐบาลไว้ด้วย ตอนที่ มีการเลื่อนการพิจารณาพรบ Entertainment Complex ออกไปนะครับว่าเป็น 3 ข้อที่ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะใช้เวลาช่วงปิดสมัยประชุมในการทำ ข้อที่1เนี่ยคือผมตั้งคำถามว่าประโยชน์ที่เราจะได้จากเรื่องนี้เนี่ยมันชัดเจนเพียงพอหรือยัง
ครับ
นะครับถ้าเราเท้าความเนี่ยความจริงตอนที่รัฐบาลเริ่มแนวคิดเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมีการพูดถึง 2 วัตถุประสงค์ด้วยกัน 1คือการสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจ 2คือการแก้ปัญหาพนันผิดกฎหมาย แต่มาถึงวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนการสื่อสารของรัฐบาลน่าจะเน้นไปที่ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับทีนี้ถ้าเจาะจงไปที่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายงานผลการศึกษาที่ผ่านมาที่รัฐบาลอ้างถึง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญไม่ว่าจะเป็นรายงานของสสคไม่ว่าจะเป็นรายงานของซิตี้นะครับผมคิดว่ายังไม่ได้รอบคอบรอบด้านเพียงพอนะครับถ้ารัฐบาลบอกว่า Entertainment Complex นั้นจะทำให้ รายได้จากการท่องเที่ยวเราเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยผมก็ไปค้นพบมาว่าตอนที่มีการคาดการณ์ผลประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวโดยสสคเนี่ยยังไม่ได้คำนึงถึง แนวโน้มที่เราเห็นที่ผ่านมาว่าประเทศจีนเนี่ยจะพยายามคุมเข้มนักท่องเที่ยวจีนในการเดินทางไปเที่ยวประเทศที่คาสิโนถูกกฎหมาย และพอเรามาเห็นว่าปัจจุบันนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาในไทยก็ยังไม่ได้กลับขึ้นมาในระดับที่เทียบเท่ากับก่อนโควิดเนี่ยผมว่าประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลเพราะว่าตลาดการท่องเที่ยวไทยก็พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็น หรือแม้กระทั่งพอเราไปดูโมเดลไม่ว่าจะเป็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับที่ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์เป็นประธาน หรือว่ารายงานของซิตี้เนี่ยจะเห็นว่าพอมีการทำโมเดล Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ยมีการคาดการณ์ว่า 70-80% ของรายได้ของสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยหรือว่าของคาสิโนเนี่ยจะมาจากผู้เล่นคนไทย ซึ่งก็ค่อนข้างจะสวนทางกับท่าทีของรัฐบาลล่าสุด ที่ไปกำหนดว่าคนไทยจะไปเล่นได้ต้องมีเงินในบัญชี 50 ล้านบาทติดต่อกัน 6 เดือน ซึ่งแทบจะทำให้ตัวเลขที่มีการอ้างอิงถึงประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นอันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2เนี่ยไม่ว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรนะครับ เราต้องยอมรับว่าการมีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยมันย่อมมีความเสี่ยงเรื่องผลกระทบเชิงลบทางสังคมที่เราต้องมาพยายามจะปิดช่องโหว่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการติดการพนัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการฟอกเงินที่อาจจะรุนแรงขึ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามาตรการที่รัฐบาลเตรียมการไว้สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้รัดกุมเพียงพอมีการให้คำอธิบายว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายที่จะตั้งขึ้นมาหลังจากพรบนี้ผ่านเนี่ยไปกำหนดมาตรการอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีบางมาตรการที่มันควรจะวางหลักประกันไว้ตั้งแต่ในตัวพรบเลยนะครับหรือว่าถ้าเราพูดในมุมกฎหมายเนี่ยบางคนก็บอกว่าถ้าจะทำเรื่องนี้และทำให้มันรัดกุมเนี่ยแทนที่จะไปออกพรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยอาจจะต้องเป็นการแก้ไขตัวพรบการพนัน
ครับ
ให้ประเทศเรามีคณะกรรมการที่เป็นเจ้าภาพหลักในการแก้ไขปัญหาการติดการพนันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าครับส่วนข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยคือผมเห็นว่ากระบวนการที่ผ่านมาที่รัฐบาลดำเนินการมาเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นกระบวนการที่ไม่ได้สร้างความไว้วางใจจากประชาชนมากนัก คือต้องยอมรับว่านโยบายนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย มันเป็นนโยบายที่ละเอียดอ่อนมีความเห็นต่างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยความไว้วางใจต่อรัฐบาลจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ครับ
แต่การ ตัดสินใจหลาย ๆ อย่างของรัฐบาลที่ผ่านมาในการดำเนินการเนี่ยผมคิดว่ามันกลายไปบั่นทอนความไว้วางใจ ประการแรกคือนโยบายนี้ไม่ได้อยู่ในนโยบายที่หาเสียงไว้ ผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลห้ามทำนโยบายถ้าไม่ได้หาเสียงไว้ แต่แน่นอนถ้าทำนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้เนี่ยภาระการอธิบายกับประชาชนย่อมสูงขึ้น สองคือเมื่อสักครู่มีการเปิดคลิปท่านนายก
ครับ
ท่านนายกนับถึงวันนี้ก็ยังพยายามจะบอกว่าอย่าไปมองว่าสถานบันเทิงครบวงจรเท่ากับคาสิโน เพราะพยายามจะบอกว่ามันเป็นแค่พื้นที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าถึงแม้พื้นที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่คาสิโนมันคือหัวใจของนโยบายนี้ เพราะว่านิยามของสถานบันเทิงครบวงจรของรัฐบาลคือไม่มีคาสิโนไม่ได้ แล้วถึงแม้อาจจะเป็นพื้นที่แค่ 5-10%เนี่ยแต่ถ้าเราไปดูโมเดลอย่างที่มาเก๊าเนี่ยมันนับเป็นประมาณ 80%ของรายได้ก็ว่าได้นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอดำเนินการไปก็จะเห็นถึงการกลับไปกลับมาเรื่องวัตถุประสงค์ ตอนแรกบอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมาย ซึ่งก็แน่นอนจะแก้ได้ก็ต้องมีคนไทยเข้าไปเล่นในคาสิโนนะครับแต่ว่าพอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งก็มีการพูดถึงว่าจะมีเงื่อนไขเรื่อง 50 ล้านเข้ามา ซึ่งทำให้คนไทยเข้าไปเล่นไม่ได้
ครับ
มาถึงวันนี้ก็ยังไม่รับประกันว่าสสรัฐบาลจะไปตัดตรงนี้ออกในชั้นกรรมาธิการหรือเปล่าเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นถึงการดำเนินการหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันสร้างความไม่ไว้วางใจ แล้วก็มาปิดท้ายที่เกิดขึ้นช่วงเมษายนก็คือการพยายามจะ
ครับ
เอากฎหมายนี้แซงคิวกฎหมายอื่น คือแทนที่จะพิจารณาตามลำดับเนี่ยเอามาแซงคิวกฎหมายที่อยู่ในคิวก่อนหน้านั้น เพื่อให้พิจารณาได้โดยเร็ว ถึงแม้ในที่สุดจะถูกเลื่อนออกไป เพราะว่าญัตติเรื่องของภาษีนำเข้านะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าได้มีการเสนอญัตติและมีการลงมติเพื่อโหวตเลื่อนกฎหมายคาสิโนขึ้นมาแซงกฎหมายอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วิเคราะห์ต่อได้ว่าที่เลื่อนนี่เป็นเพราะว่าเรื่องภาษีนำเข้าหรือเป็นเพราะท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ย3ข้อโดยสรุปนะครับ1คือผมคิดว่าประโยชน์ที่จะได้เนี่ยยังไม่ชัดดังนั้นเนี่ยการทำ
ครับ
feasibility study หรือว่ารายงานการศึกษาความเป็นไปได้โดยละเอียดเนี่ยผมคิดว่าจำเป็น และควรจะทำตั้งแต่ปิดสมัยประชุมนี้เลย
ครับ
2 คือมาตรการในการป้องกันผลกระทบเชิงลบทางสังคม เรื่องฟอกเงินเรื่องการพนัน อันนี้ควรจะจัดทำเป็นชุดกฎหมายมาเสนอคู่ขนานนะครับกับพรบสถานบันเทิงครบวงจร ส่วน 3 คือกระบวนการสร้างความไว้วางใจกับประชาชน ซึ่งผมคิดว่านี้ต้องรื้อฟื้นขั้นต่ำที่สุดต้องมีเวที อาจจะคล้ายๆแบบนี้แหละครับแต่ว่าสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนมากขึ้น
ครับ
เพื่อให้มีการรับฟังความเห็นอย่างรอบด้านครับ